โอ้ โอ้โห
นี่
โอ้
เป็นไง
หมดสนามเลย
เป็นไง
มีจุดโทษ
โอ
ได้ใจได้
ครับ
้
ใจอย่างนี้เขาได้เรียกได้ใจ
ขอบคุณมากครับสู้ๆครับขอบคุณมากครับมีลุ้นครับ
ฮะผมก็ช่างยุซะด้วย
ลุ้นที่จุดโทษนะครับตอนนี้
เดี๋ยวตีตาย
พี่น้องอย่าถือวิสาผมนะเราเอาสนุกสนุกกันนะครับนะ
หมอนทองวิทยานะครับเสมอกับหัวไผ่ไป 3-3ครับ
เรามาสร้างสีสันให้มันสนุกกันดีกว่านะครับ
รอลุ้นจุดโทษครับ
แล้วเดี๋ยวรอสักครู่เราจะมาชมการดวลจุดโทษ5 คนใน5 คนนะครับ5 คนในสนาม
กรรมการต้องแบบนี้ครับขอบคุณมากครับกัสสู้ๆขอบคุณมากครับ คุณหญิง
หัวไผ่หัวไผ่เชิญหัวไผ่
ไผ่ครับหัวไผ่เอาหัวไผ่
หัวไผ่เชิญเลยครับ
ไปเตะมุมไหนมุมนู้นนะ
มาห้าคนครับหัวไผ่
มาเลยครับมาเลยครับ
มาเลยครับ ลงมาเลยลงมาเลย
พี่น้องนะครับในเวลากรรมการเป่าเสียงนกหวีดเพื่อจะยิงลูกโทษขอความเงียบสักนิดหนึ่งนะครับนะ
ครับ
เพื่อสมาธินะครับของผู้รักษาประตูและก็ผู้ยิง นะครับ เราค่อยเฮเวลาเขายิงแล้วนะครับ นะ
คนแรกครับแม่สำหรับอาคานี
คนแรกของหมอนทอง
หมอนทอง
อัคนี
เอาเว้ยมีนวดเว้ยงานนี้
เงียบครับ เงียบครับ
โอ้ หมดใจแล้ว
1-0คนแรกของหัวไผ่ ยิงเพื่อเสมอ ชื่ออะไรนะ อัตนาน เงียบครับ
เฮ้ย
เสมอครับ
ไม่เข้านะครับแม่ ลูกนี้โอ้โห
คนที่สองของหมอนทองวิทยา
เฮ้ย เข้าครับแม่ลูกนี้เข้า
เข้า
ตามในครับ
คนที่สองของหมอนทองวิทยา
สายด้วยโอ้โห
เข้า เอาแล้วครับ มาดูคนที่สองของหัวไผ่
กระชับพิษ
ยิงเข้าเพื่อเสมอ
ยิงลูกโทษเลยเหรอ นี่เป็นฟุตซอลครับ
ดูลูกนี้ครับแม่ โอ้โห
เข้า เสมอกันครับ 2-2มาดูคนที่สามนะครับ
เสมอจนได้
Thank you ยิงเพื่อขึ้นนำครับ
โอ้โห
เข้า เอาละขึ้นนำเป็น
เกือบไปแล้ว
3-2 คนที่สามของหัวไผ่
โอ้โห
ยิงเข้าเพื่อเสมอ ติ๊ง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  ติ๊งติ๊งติ๊ง
โอ้โหนี่
เนี่ยครับ
เต็มข้อแล้ววันนี้แล้วก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องสำหรับหัวไผ่ โอ้โห เข้า เข้า
เอาแล
ยัง้ไง
ว
ยังไงโอ้โห
นอนไม่หลับแน่นอนไม่หลับ
เต็มข้อ
เอาแล้วคนที่สี่ของหมอนทองวิทยา
โอ้ยเต็งเลยกลับบ้านไปเลยโอ้ย เรียบร้อย
คนที่สี่ของหัวไผ่ครับ
อีกคนเดียวครับ
คนที่สี่ของหัวไผ่ ต้องเข้าเท่านั้นนะครับ ต้องเข้าเท่านั้นไม่เข้าแพ้ ต้องเข้านะครับเพื่อลุ้น ต้องเข้าเพื่อลุ้นนะครับ
โอ้
เข้าเอาแล้ว
ย เอาแล้ว
ผู้รักษาประตูครับ ผู้รักษาประตู คนที่ห้าผู้รักษาประตู
โอ้โห มึงยิงไม่เข้าไปเป็นผู้รักษาประตูเลยอ่ะ
เอา <laughs> ยิงเข้าเพื่อชนะ
เรียบร้อย
หมอนทองชนะไป ขอเสียงปรบมือให้ทั้งสองท
เสียงเลยครับมาเสียงตบีมือ
ม
ดังๆเลย
สวยงามครับสวยงา
โอ้โห
ม
สนุก
สนุกมากครับค่ำคืนนี้นะครับ
บอกว่าสนุกจริง
ขอบคุณมากๆพี่น้องทุกคน
3,500
กลางสนามครับกลางสนาม
กลางสนามนะครับแม่
นะครับ
ฟุตบอลกลางสนามครับนักฟุตบอลเดี๋ยวครับ
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับ
FC กองเชียร์อย่าเพิ่งครับใจเย็นครับ
หมอน
ใจเย็นๆ
ใจเย็น
ทองชนะไปแล้วครับ
ครับพี่น้องอย่าเพิ่งเข้ามาใจเย็นๆครับนะ
ใจเย็นอย่าเพิ่งเข้ามาครับ
ให้นักกีฬาอยู่กลางสนามก่อนพี่น้องใจเย็นๆสักนิดนึง
เดี๋ยวนักกีฬาก่อนครับ
ใจเย็นรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคให้นักกีฬาเขาได้ทักทายกันก่อนนะได้ขออภัยซึ่งกันและกันก่อนใจเย็นๆจ้า ได้ครับ ช้าๆนะครับทีละคนทีละคนนะจะไม่รีบไม่ร้อนนะครับเราต้อง safety นักกีฬาด้วยนะครับ
หมอนทองสุดยอดขอบคุณมากครับ
ใจเย็นๆนะ ทักทายเขาได้ครับไปถ่ายรูปได้อนุญ
ชนะแล้วครับ
ใจเย็นก่อนนะครับ
าต เอาแล้วทีละคนนะจะเบียดกันนะค่อยๆเข้าทีละคนครับทีละคนนะ ทีละคนนะ ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบได้ถ่ายรูปทุกคนครับใจเย็นๆไม่ต้องรีบทีละคนทีละคน ทีละคนนะครับ วันนี้ขอขอบ ครับ เชิญครับ
นะครับระหว่างหัวไผ่ FC กับหมอนทองวิทยา
หัวไผ่ FC
คลอง 19และคลองใกล้เคียงด้วย
ของ19ครับ แล้วพี่น้องใกล้เคียง
ใช่
FC หมอนทอง
FC หมอนทองแล้วก็หัวไผ่